ปุ๋ยตราม้าแก้วใส่แล้วเป็นจังได
เขียวโดนเขียวทนต้นแข็งเวลาเอาฮวงก็ฮวงมันใหญ่มันยาวเม็ดเต็มเม็ดตรงข้าวงามเม็ดเหลืองเม็ดเต็ม
อืม ค่ะขอเม็ดข้าว
แตกกอดี เขียวโดน ใบบ่หลาย
อืม
สิมีแต่ฮวง
บ่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
แม่น้ำหนักดีตั่วปุ๋ยข้าวเม็ดงามงาม ไปสีมาก็เม็ดงาม ไปขายได้ที่หนึ่งพู้นเดะ
บู๊
เขียวอ่อนอ่อนนี่ล่ะค่ะ ใบตั้ง ใบบ่หยิกบ่งอ
อืม ค่ะ แข็งแรงบ่
ลำต้นแข็งแรงขนาดสิเกี่ยวแล้วยังแข็งอยู่
อืม
ยังเขียวอีกซ้ำนะ ลำมันแหม
ค่ะ
ลำเขียวอ่อนเหลืองเหลืองแหม
แตกกอเป็นจั่งใด
ดีค่ะ แตกกอดีอีหลี ดีอีหลียอมรับฮวงดี
ค่ะเบิ่งกันน่ะ
ฮวงใหญ่ เม็ดข้าวเม็ดง
แม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ามงาม ผู้ใดเอา ขนาดไปขายเพิ่นว่าแม่เอาปุ๋ยหยังใส่ ปุ๋ยกาม้าแก้วตั่ว
โอ้
ปุ๋ยตราม้าแก้ว ซอยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สูตร VIP มีธาตุอาหารสูง ธาตุรอง ธาตุเสริม ใส่ได้กับพืชทุกชนิดบ่ว่าสิเป็น นาข้าว ข้าวเขียวโดน เขียวน่าน แต่ก็ดี ลำต้นแข็งแรง ให้ผลผลิตดี ยางพารา มันสำปะหลังอ้อยทุเรียน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
พืชผักสวนครัว และพืชทุกชนิด ปุ๋ยตราม้าแก้ว ใส่แล้วคืนกำไรให้พี่น้องเกษตรกร พิเศษสุดซื้อปุ๋ยตราม้าแก้ว หาซื้อได้ที่ร้านนายโบการเกษตรทุกสาขา โทร 086-453-3514
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com